เห็นอย่างเด่นชัด cerebellum pons mid ก้านสมอง
ไม่จะมา
วัสดุอุปกรณ์ใช้อะไรก็เขียนตามนั้นสังเกตเองเขียนด้วยกรรไกรหนึ่งอันถาดหนึ่งอันทิชชู่
ก็ไม่ส่งมาตอน อยู่ๆไปส่งยังไม่เสร็จเลย
เขียนเองเลย อันที่สามขั้นตอนปฏิบัติการนักเรียนก็เขียนเองขั้นที่หนึ่งสังเกตภายนอก
ส่งยังไม่เสร็จเลย
หลังจากนั้นก็ผ่าแบ่งสองสังเกตภายใน
เชี่ยดิ
ผ่าแบ่งสี่ก็สังเกตต่อ
กระเป๋า ไปดู
ผลการทดลองตารางนี้นักเรียนไปขยายได้
อาริจ้า
ภาษาไทย
ประมาณแผ่นสองแผ่นอีกครั้งหน้าตารางนี้มันไม่พออยู่แล้ว
อามิอยู่ไหน
เราสามารถใช้ภาพที่เราเห็นเนี่ยติดพร้อมอธิบายได้
อามิอยู่ไหน
เวลาอธิบายพยายามนึกถึงกลิ่นจมูก ตาที่เห็น แล้วก็การสัมผัสอธิบายเป็นประโยชน์
วันนี้เราจะถ่ายรูป
แล้วก็มีภาพด้วย ภาพจะต้องให้เห็นชัดว่านักเรียนติดเขียนว่าอะไรที่ label ที่ Post-it อ่ะ ในภาพต้องชัดไม่ใช่ปริ้นออกมาแล้วภาพเบลอก็ไม่ได้คือไม่เห็น ในตารางตัวอย่างศึกษา
ไหนไหนฝากปริ้นไหน
ก็เขียนไปเลยว่าสมองวัว จะบันทึกเฉพาะของสมองวัว
มัน ปริ้นได้ไหม
ปลาเป็นส่วนเสริม
Nanti saya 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 link
ลักษณะภายนอกนักเรียนก็ติดไปเลยรูปหรือจะวาดก็บอก ลักษณะภายในอาจจะอธิบายว่าเนื้อ gray matter white matter ส่วนสมองส่วนหน้าก็บอกมีอะไรบ้างในหนังสือหน้า ยี่สิบหก หน้า ยี่สิบเจ็ดอ่ะนักเรียนมานั่งเลย
สวยครับ
ก็แบ่งวาดรูปแต่ละส่วนพยายามให้มีรูปประกอบด้วย
บุ๋มมือไม่ใช่เหรอ
อีกอันหนึ่ง
เสร็จแล้วนักเรียนดูหน้า
บอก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 ทิ้งเลยบอกทิ้งเลย
หน้าถัดไปมี ตารางสี่เหลี่ยม ตารางอันนี้นักเรียนจะต้องวาดรูปที่เห็นใต้กล้องจุลทรรศน์ กลมๆมียาวๆแฉกๆแล้วก็เขียนด้วยว่ากำลังขยายเท่าใด เราจะทำยังไงกำลังขยายนักเรียนดูที่เลนใกล้ตาที่เราตั้งที่ตาจะเขียนว่า สิบเอ็กซ์ ส่วนเลนใกล้วัตถุยังมีสี่แบบ เราจะใช้ประมาณสีแดง สี่เอ็กซ์ แล้วก็สีเหลือง สิบเอ็กซ์ ดังนั้นถ้าเราใช้สีแดง ของกำลังขยายใกล้ตาเราก็จะเอาสิบข้างบนมาคูณกับสิบข้างล่าง ก็จะได้เป็นกี่ x สิบคูณสิบ หนึ่งร้อย x แต่ถ้านักเรียนใช้ของเลนสีเหลืองอ่าเลนสีอ่าเลนสีแดงยศ
เบาๆนั่นเดี๋ยวเสียงไม่เข้า
ลบบังว่ะ
สี่ข้างบนสิบข้างล่างสี่ก็ได้ขยาย
อยาก
สี่สิบเอ็กซ์ แต่ถ้าเราเลือกเลนสีเหลืองที่ตาสิบที่เลนข้างล่าง ที่เลนข้างล่างสิบก็สิบคูณ สิบเอ็กซ์ ก็ได้กี่ x หนึ่งร้อย x อ่าไม่ไม่เข้าใจเดี๋ยวมาถามได้ วิเคราะห์ก็วิเคราะห์ วิเคราะห์สมองวัว ขนาดเท่าใด
มาฝากส่งฝาก
ภายนอกสีอะไร ภายในกี่ส่วน ส่วนคำถามให้นักเรียนตั้งเองนะสามข้อสามคำถาม ถามเองตอบเองให้ถูก ถ้าไปหาข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไหนก็ search เขียนอ้างอิงบรรณานุกรมให้ถูก อันนี้ใครเข้ามาเข้ามาเร็วนักเรียนดูสุดท้ายสุดท้ายนั่นก็คือคะแนนพิเศษ ถ้าเราแบ่ง cerebrum สี่ส่วนเราก็จะได้คะแนนพิเศษ cerebrum ส่วนข้างหน้าเรียกว่า frontal lobe ส่วนตรงกลาง parietal ส่วนที่อยู่ใกล้กับมวยผม occipital ส่วนที่อยู่ประมาณใกล้กับแก้ม temporal อ่าปักตรงนี้ได้ ก่อนที่เราจะผ่าเราสามารถที่จะปักของ cerebrum สี่ส่วนนี้ได้ด้วยนะคะ คะแนนพิเศษคือการเจอ ต่อมใต้สมอง แล้วก็การแบ่ง cerebrum สี่ส่วน ประมาณคาบสองครูจะเดินไปถาม ชี้ว่านี่อะไรเป็นคะแนนกลุ่ม พอเสร็จทุกอย่างก็ ไปเขียนใหม่เรียบเรียงผสมพิมพ์ปริ้นแล้วแต่จะเขียนก็ได้ก็แม็กมุม
อันนี้ใช่ไหม จอห์นควิก
ส่งครูภายใน ยี่สิบสี่ มิถุนายน แต่แนะนำส่งภายใน สิบสาม มิถุนายนจะได้ไหมว้าวุ่นช่วงรายโย อ่าอุปกรณ์ที่แต่ละกลุ่มจะได้มีอะไรบ้าง แต่ละกลุ่มจะได้ มีดผ่าตัด ครูให้พามีดอันใหญ่ ตอนผ่าสองใช้มีดใหญ่ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันมีเส้นเลือดก็ใช้กรรไกรช่วย แล้วแต่เลยนะจะใช้อะไรแล้วแต่นักเรียน
จอห์นวิก
ก็ให้ไปเธอไปประยุกต์ใช้เอง แล้วก็มีที่หนีบ
Pinterest Pinterest ไง
ถาดอันนี้
พิมพ์ว่าอะไร
ถาดสะอาดแห้งเวลาเสร็จแล้วก็ต้องล้างเช็ดให้สะอาดแห้ง
อย่าเพิ่งออก เบอรี่
ถาดก็ต้องสะอาดแห้ง
มันไม่ขึ้นเหมือนเลยนั่นคือภาษาอังกฤษ
ต้องใช้ซันไลต์ล้างเพราะมันเป็นไขมัน
มันไม่ขึ้นมา
ส่วนในอันนี้นักเรียน ในนี้ ระมัดระวังให้ดีจะมีสไลด์ เข้ามาเข้ามา สไลด์อันนี้นักเรียนป้ายเนื้อสมอง ป้ายเนื้อสมองเสร็จแล้ว นักเรียนหยดด้วย methylene blue หนึ่งหยด ไว้ย้อมถ้าไม่ย้อมเรามองไม่เห็น นักเรียนมาเร็วมาเร็ว มาอยู่
อย่ามัน
ผู้ชายกี่กลุ่มผู้ชายสามกลุ่ม อ่าแล้วข้างหลังเพื่อนอยู่กลุ่มไหน อ่านี่ผู้ชายหนึ่งสองสามแล้วก็นักเรียนปิดกระจกพอพอปิดเสร็จแล้วไปส่องกล้องจุลทรรศน์อันใหญ่
พิมพ์ว่าอะไรวะ
ส่วนสมองปลา นักเรียนพอนักเรียนแกะกะโหลกปลาด้วยมีดผ่าตัด นักเรียนจับสมองปลาเบาๆแล้วก็มาใส่
จอห์นวิกภาษาอังกฤษภาษาไทยไม่ได้
นี่แกอันนี้ไปส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์สเตอริโอ จะเป็นกล้องเดียอับดุลลาห์ดอก จะเป็นกล้องสีแดงนะสเตอริโอเราจะได้เห็นสมองปลาก้อนเท่าเล็กๆเสร็จแล้ว ล้างให้สะอาดทุกอย่างเช็ดให้แห้งเขียนชื่อกลุ่มแล้วก็มาคืนอุปกรณ์สิ่งนี้ไม่ต้องคืนนะ สิ่งที่นักเรียนไม่ต้องคืนคือกระจกปิดอันนี้ไม่ต้องคืน อันนี้ทิ้งได้เลยในถุงขยะของนักเรียน เสร็จทุกอย่างเก็บกวาดขยะจากโต๊ะเขียนชื่อกลุ่มอุปกรณ์เรียบร้อยก็มาวาง อ่ะซิงค์น้ำสลับกันใช้ผู้หญิงผู้ชาย
มันไม่ได้ไง มันจะมันดาวน์โหลดไม่ได้
มีใครมีคำถามไหม ถ้าไม่มีอ่ะแจกอุปกรณ์อับดุลลอฮ์ไหนๆก็อยู่ใกล้วางมือถือไปไปแจกเลย
อันเดียวพอ เปล่าวะ
อ๋อ
เหม็นเริ่มเลยดิเหม็นเริ่มเลย แมสก็ไม่พามา
ปิดปิดปิด